สนับสนุนโดย YLG Bullion and Future โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า
ทองคำในตลาดโลกนะครับแผ่วตัวลงมานะครับเช่นเดียวกับขายปลีกในบ้านเราที่ร่วงลงมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทในวันนี้ล่าสุดขายทองคำแท่งนะครับเมื่อสักครู่เองเพิ่งเปลี่ยนราคาอีกรอบหนึ่งนะครับอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทไปพูดคุยกันครับกับคุณพวรรณ นววัฒนทรัพย์นะครับรองประธานกรรมการบริหารของ YLG Bullion International ครับสวัสดีครับคุณพวรรณครับ
ดีค่ะ คุณพิชยุทธค่ะ
ทองคำนี่เล่นร่วงตามตลาดหุ้นมาสองวันแล้วนะครับ
ค่ะ
ไม่จะเราจะฝากความหวังไว้ที่เขาได้อยู่ไหมครับเนี่ย
คือวันนี้เรามองว่าเหมือนทองคำจะยังยืนไม่ได้เหนือพันหกร้อยหกสิบนะคะ น่าจะมีการอ่อนตัวลงมาเล็กน้อยเนี่ย เอ่อ โอกาสที่ทองคำจะกลับมาเห็นโลของเมื่อวานนี้ก็เชื่อว่าน่าจะมีนะคะ เมื่อวานนี้ทำทองคำทำโลอยู่ที่พันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คือถ้ามองว่าวันนี้เนี่ยหลักๆน่าจะทองคำตามหุ้นกันมากกว่า เพราะว่าเราจะสังเกตได้ว่าสองวันที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นตก หรือแม้กระทั่งตัวยูโรเองซึ่งอ่อนตัวทองคำก็ตามยูโรมา น่าจะมาจากข่าวที่ ฝรั่งเศสอาจจะถูก downgrade โดย Moody Investor ที่มีการขู่มาว่าจะ downgrade ภายในสามเดือนถ้าไม่สามารถปรับสภาพคล่องในประเทศได้อะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้นักลงทุนที่รอซื้ออยู่ก็ไม่ต้องรีบสิครับเดี๋ยวเรารอช่วงค่ำๆให้เขาย่อลงมากว่านี้
ใจเย็นได้นิดนึง ค่ะ ใจเย็นได้นิดนึง แต่อย่างที่บอกคืออย่างที่เมื่อคืนนี้ลงมาเนี่ย ลงเร็วแล้วก็ขึ้นเร็ว เวลาแตะแถว
ครับ
เอ่อ พันหกร้อยยี่สิบกว่าหรือสามสิบแถวนั้นเนี่ย ลงมาไม่นานแล้วก็ rebound ค่อนข้างเร็วมาก เพราะฉะนั้นถ้านักลงทุนอยากได้แถวนั้น
ครับผม
ตั้งออเดอร์ไว้น่าจะเหมาะสม น่าจะได้โอกาสมากกว่าค่ะ
อ๋อ บิดรอได้เลยตั้งแต่ตอนนี้เลยไหมครับคุณพวรรณ
ก็ได้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเขาเขาเอ่อตั้งออเดอร์ก็ทาง YLG ก็มีรับอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับผมอันนี้ทั้งฝั่งทองแท่งแล้วก็ฟิวเจอร์เลยหรือเปล่าครับ
ค่ะ เอ่อ future ก็ได้ค่ะ เหมือนกันค่ะ ได้จนถึงสี่ทุ่มค่ะ
ครับผม
ค่ะ
กลยุทธ์วันนี้เนี่ยคืออ่อนตัวลงมาค่อยซื้อใช่ไหมครับใครที่ยังไม่มีเนี่ยเก็งกำไรฝั่ง
ใช่ค่ะ
short คือขายไปก่อนแล้วค่อยลงไปรอซื้อตรงนี้ยังมี gap อยู่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็ยังพอได้ แต่อย่างที่บอกคือว่าถ้าจะ short ไว้ก่อนก็ควรจะตั้งรอซื้อไว้ด้วยอะค่ะ
อืมครับผม
เพราะว่าโอกาสที่ลงเหมือนเมื่อวานนี้ตอนกลับขึ้นมาสามสิบเหรียญนี่ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ
ครับผม
ค่ะ
คุณพวรรณครับแต่พอเห็นกราฟเริ่มโค้งลงแบบนี้ก็แผ่วๆกลัวๆเหมือนกันว่าเอ๊ะรอบนี้จะมี new low หรือเปล่า YLG ประเมินยังไงครับมีโอกาสจะ new low ใน
ต้อง
ช่วงนี้ไหมครับ
ต้องดูว่ายืนเหนือ พันหกร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ไหม ถ้ายืนไม่ได้นะมีโอกาสที่จะกลับไปหา low เดิม แต่ดิฉันเชื่อว่าไม่คงจะไม่ลงเร็วดิ่งลงไปทีเดียว น่าจะเป็นรับต้านของแต่ละวันแล้วค่อยๆขยับลงมา สังเกตได้ว่าตอนที่อาทิตย์ที่แล้วทั้งอาทิตย์เนี่ยการขึ้นของทองคำก็ขึ้นเป็นขั้นบันไดลงมาขึ้นไปวันละสิบเหรียญ แล้วอาทิตย์นี้จากวันจันทร์จนถึงปัจจุบันเราก็จะเห็นได้ว่าถึงมันจะมีแรงเหวี่ยงมาก แต่ก็ลงยังเป็นขั้นบันไดอยู่คือลงมาวันละสิบเหรียญ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า
ครับ
gold dip แล้วก็ช้อนซื้อโอกาสที่จะทำขายมีค่ะ
อ๋อคืออาจจะมีโอกาสลงมา พันหกร้อย เหรียญแต่ช่วงระหว่างวันก็จะต้องมีช่วงลึกๆที่ให้ซื้อแล้วก็เด้งขึ้นมาขายทำกำไรได้ทุกวันอยู่ดี
ใช่ค่ะ คือพฤติกรรมอย่างเมื่อวานนี้เราจะมองว่าพฤติกรรมทองคำเนี่ยในแต่แต่ละอาทิตย์มันจะคล้ายๆกันไม่ต่างกันเท่าไหร่
ครับ ครับ
อย่างเมื่อวานเนี่ยมัน gold dip แถวพันหกร้อยสามสิบเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วมันกลับขึ้นมาประมาณสามสิบเหรียญ เพราะฉะนั้นถ้านักลงทุนมองว่าวันนี้มันเปิดอยู่แถวพันหกร้อยหกสิบแถวนั้น
อืม
แล้วก็ลงก็น่าจะไปตั้งแถวใกล้ๆแถวสามศูนย์ได้โอกาสที่มันจะ rebound กลับมาแถวขายแถวห้าศูนย์ห้าห้าแถวนี้ก็ยังมีโอกาสอะค่ะ
อืมครับผมกลยุทธ์ก็ช่วงนี้ยังคงซื้อขายรายวันอยู่นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะคือไซมันยังไม่ชัดเจน
ได้ครับ
แล้วนักลงทุนก็ยังเชื่อมั่น ยู เอส ดอลลาร์มากกว่า อันนี้คือเหตุผลหลักๆ ซึ่งทำให้ทองคำอ่อนตัวลงมาหรือหุ้นอ่อนตัวลงมาพร้อมๆกัน ถ้านักลงทุนจะลงทุนทองคำให้สังเกตยูโรเป็นหลัก เพราะว่าช่วงนี้ correlation ระหว่างทองคำกับยูโรนี่แทบจะล้อกันไปในทิศทางเดียวกันค่ะ
อืมได้ครับผมคุณพรวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นี่คือกลยุทธ์ของ YLG นะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้เขามีบริการทั้ง Gold Future แล้วก็ทองคำแท่งด้วยนะครับวันนี้แนวรับหลักๆเลยนะครับแนวรับแรกก็คือ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เหรียญคุณพรบอกว่าถ้าเกิดใครอยากได้เนี่ยก็ไปบิดรอเอาไว้ตรงนั้นนะครับจะ short แล้วลงไปซื้อก็ทำได้แต่ต้องลงไปเนี่ยต้องซื้อคืนด้วยนะครับขณะที่โอกาสปรับฐานรอบนี้ยังมีอยู่นะครับใครที่อยากจะซื้อยังไม่ต้องรีบนะครับคุณพรบอกว่ารอได้นะครับตามดูต่อครับฝั่งของหุ้นจะประเมิน